สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดูบอนสีสองชนิดนะคะที่บางท่านนะคะ มือใหม่เนาะอาจจะมองไม่ออกนะคะว่าสองตัวนี้นี่คืออะไรบ้างนะคะ ตัวนี้คือหงส์สุวรรณนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือ หงส์เหินนั่นเองนะ หงส์สุวรรณกับหงส์เหินนะคะ เอ่อถ้าเอาง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆก็คือให้ดูที่เฉดสีใบอะค่ะ ดูที่เฉดสีใบว่า ถ้าเป็นตัวหงส์สุวรรณนะคะอ่ะตัวนี้ก่อนนะคะอ่ะตัวหงส์สุวรรณนะ ดูลักษณะใบนะคะ ตัวกลางใบเขาจะมีสีพื้นสีขาวนวลนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆแบบนี้นะ เป็นสีชมพู นะคะ แล้วก็ตัวขอบใบก็จะมีเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าเส้นขอบนะคะ เส้นขอบก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในเรื่องของหงส์สุวรรณนั้นสีเฉดสีก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวสะดือจุดกลางใบนะ มันจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ ออกแดงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเส้นเห็นไหมเอ่ย เส้นตั้งแต่วางหูนะคะ มาถึงสะดือเลยนะคะ เป็นสีแดงๆชมพูชมพูนะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะดูหลังใบก่อนนะคะ หลังใบของหงส์สุวรรณก็จะเป็นสีนวลๆเขียวนวลๆแบบนี้นะคะ ตัวก้านใบ อ่ะตัวก้านใบเดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวนี้น่ะคือน้องยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ได้โตเต็มฟอร์มมากนะคะ ก็เลยหยิบมาให้เพื่อนๆดูว่าตอนที่ฟอร์มเขาเล็กๆ ระหว่างหงส์สุวรรณกับหงส์เหินน่ะ มันมีความแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ ถ้าดูหน้าใบก็ดูที่เฉดสีนะคะ ถ้าเกิดว่าหงส์เหินเนี่ยเขาจะเข้มกว่าแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ หงส์สุวรรณจะอ่อน หงส์เหินจะเข้มนะคะ เฉดสีใบนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่ เอ่อจะค่อนข้างแตกต่างเลยก็คือว่า ถ้าเป็นหงส์เหินนะคะ ลักษณะการการฉีกของหูใบอะค่ะ การฉีกของหูใบคือหงส์เหินน่ะ เขาจะ เอ่อฉีกถึงสะดือเลยนะคะ อันนี้คือหน้างานเราตรงนี้คือเรามองเห็นว่าลักษณะการฉีกเนี่ย หงส์เหินเขาจะค่อนข้างฉีกได้ลึกกว่านะคะ นี่นะคะ อันนี้คือใบเพิ่งเปิดใหม่นะคะ แม้กระทั่งใบเพิ่งเปิดใหม่เนี่ย หูใบก็ฉีกถึงสะดือนะคะ ก็คือเป็นบอนลักษณะเป็นบอนใบยาว ตัวที่มันเป็นต้นใหญ่ๆอ่ะป้อมเคยเห็นแล้วนะคะ ว่าเจ้าหงส์เหินเนี่ย ตอนเขาโตเต็มฟอร์มแล้วสะโพกเขาจะกว้างกว่านี้นะ เฉดสีของใบจะเข้มกว่าหงส์สุวรรณ แล้วก็ตัวนี้ด้วยอ่ะตัวสีก้านตอนนี้ยังเป็นเบบีอยู่ แต่เมื่อไรก็ตามที่หงส์เหินได้โตขึ้นแล้วก็เต็มฟอร์มขึ้นตัวก้านจะเริ่มสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ จะ ก้านจะเข้มกว่าหงส์สุวรรณ ใบจะเข้มกว่าหงส์สุวรรณ ลักษณะใบนะคะ จะฉีกเอ่อค่อนข้างลึกกว่า แล้วก็ สะโพกใบจะกว้างกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเม็ดด้วยนะ เม็ดเนี่ยเขาจะมีความ เม็ดใหญ่ มันจะมีความเม็ดใหญ่มากกว่า หงสุวรรณ หงสุวรรณเนี่ยเม็ดจะเล็กนะคะ อ่า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะว่าหงเหินหงสุวรรณ แตกต่างกันยังไงบ้างนะ เดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ หงสุวรรณก่อนนะ หนึ่ง หงสุวรรณนะคะ ใบเนี่ยมันจะไม่ได้ฉีกถึงสะดือนะ ระหว่างหว่างหูจะมีเส้นสีแดงอมชมพูนะคะ ลากยาวมาถึงสะดือเลย ตัวนี้เราเรียกว่าหงสุวรรณนะคะ ตัวลักษณะใบเวลาเต็มฟอร์มแล้วเขาจะมีความยาวค่อนข้างยาวเลยนะคะ เหมือนปีกหงส์เลยนะคะ ตัวเม็ดจะเล็กกว่าหน้าใบนะคะ หน้าใบเขาจะมีความเป็นสีที่มันอ่อนกว่าหงเหินนั่นเอง ส่วนหงเหินตอนเล็กๆเบบีจะเป็นอย่างนี้ แต่เราสังเกตดูที่ หว่างหูส่วนมากเลยนะคะ ใบจะฉีกถึงสะดือเลยนะ เม็ดใหญ่กว่า สีใบเข้มกว่า เวลาเต็มฟอร์ม สีก้านก็จะเข้มกว่าหงสุวรรณนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆจะไปแยกกันออกนะคะว่า หงสุวรรณกับหงเหินนั้นนะ มีความแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง ดูแวบแรกเลยนะคะ ให้ดูที่เฉดสีกลางใบ ถ้าสีอ่อนๆเนี่ย ประเมินไว้ว่า หงสุวรรณก่อนนะคะ ถ้าฉีกใบฉีกไม่ถึงสะดือก็คือหงสุวรรณนั่นเองนะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ